ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี อ่าทุกท่านนะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอาการของรถ Nova คันนี้นะครับ ซึ่งรถ Nova คันนี้นะครับ มีอาการนะครับ เข้าเกียร์กระโดดดับนะครับ เข้าเกียร์กระโดดดับนะครับ กลายเป็นรถมีคลัตช์มือนะครับ รอบนี้นะครับ เราจะมาดูถอดดูนะครับ ว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เราได้วิเคราะห์ไว้แล้วว่า ไม่สปริงขาดวันเวล็อก จะอยู่สองประเด็นนี้นะครับสองประเด็นนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เขาทำเขา จะทำการถอดมาแล้ว แต่เขาถอดไม่ได้นะครับเพื่อนๆถอดไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลยครับ เอานะครับ ก็สำหรับ ไอ้เจ้า Nova สี่เกียร์คันนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ที่สงสัยก็คือสปริงครัชก้อนขาดนะครับ สปริงครัชก้อนขาดบ้างละ นะครับวันเวล็อกนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ที่สงสัยนะครับ ต้องเปิดแล้วล่ะนะครับ แต่ประเด็นก็คือนี่นะครับ เห็นไหมนะครับ เขาพยายามถอดมาแล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถหมุนน็อตได้ เขาเชื่อมเหล็ก เขาเชื่อมเหล็กใส่แล้วก็ทำเป็นตัวทีนะครับ พอทำเป็นตัวทีแล้วก็ก็พยายามหมุนนะครับ มันก็ยังหมุนไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับเขาก็เลย อถอด ซ่อมไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาทำการถอดซ่อมนะครับ ตอนนี้ทำให้หมุนได้แล้วนะครับ เราจะถอดชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ ชุดสเตย์พักเท้านะครับ สเตย์พักเท้าปลดขาเบรกถอดคันสตาร์ทนะครับเพื่อนๆอ่ะอันดับแรกก็มาคลายนี้ก่อน นะครับคลายออกไปเลยนะครับ อ่านะครับ ในขณะที่มือหนึ่งคลาย เบรกนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ครับผมมาเริ่มถอดกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ ทำน็อตตัวนี้ให้ขยับได้แล้วนะครับน็อตเบอร์สิบสี่ยาวนะครับ มีตัวเมียอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อ่ะชักออกมา ตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้แหละนะครับ ติดบูทบูทเบรกนะครับ อันนี้ถอดได้แล้วนะครับ อ่ะ นี้ต้องหาจังหวะ นะครับ ถอดคันสตาร์ท อ่าถอดออกเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปปล่อยน้ำมันเครื่องฝั่งโน้นกันนะครับเบอร์สิบสองใต้ท้องนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นเบอร์สิบสองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เบอร์สิบสองน็อตปล่อยน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆน็อตยาวนะครับสิบสองยาว นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาปล่อยน้ำมันเครื่องออกก่อน นะครับ แล้วค่อยไปทำการเปิดห้องคลัตช์นะครับเพื่อนๆเปิดห้องคลัตช์ก็เบอร์แปดครับไม่มีอะไรมากนะครับ เบอร์แปดนะครับ อ่าอันนี้น้ำมันเครื่องปล่อยไว้เลยครับเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นกันนะครับ ครับผมอ่ะเรามาเริ่มทำการถอดเลยนะครับวันนี้จะใช้บล็อกลมเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ทำให้คลิปสั้นลงเด้อพี่น้อง นะครับ อ่ะถอดออกเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ จริงๆจริงๆแล้วไม่อยากให้ใช้บล็อกลมในการถอดนะครับเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้น็อตพวกนี้เขาขันมาเกลียวเสียมาหรือเปล่ารูดมาหรือเปล่านะครับเขาขัดแนะมาแน่นแค่ไหนนะครับ อ่ะแต่เพื่อความรวดเร็วนะครับ เรามาเปิดกันโรดนะครับ นะครับ อ่าถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ เห็นบ่ครับสปริงพี่น้อง หนึ่งสองสามมันอยู่นี่นะครับสปริงนะครับ เป็นไปตามคาดนะครับเพื่อนๆสปริงนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า โอ้ ไปหมดเลยครับชุดนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆมาดูนะครับ เห็นไหมนะครับอันนี้พังไปทั้งหมดเลยนะครับชุดชามชุดนี้นะครับ โยกคอนไปทั้งชุดเลยนะครับเพื่อนๆอ่าตรงนี้นะครับตรงนี้อยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้อยู่ลักษณะนี้เลยนะครับสวมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ นะครับ มี อ่าคำถามคำถามหนึ่งนะครับที่อ่า เอฟ ซี ได้ถามเข้ามานะครับวิธีการใส่สปริง คันสตาร์ทของ อ่ารุ่นนี้นะครับเพื่อนๆตระกูล Nova นะครับใส่ยังไงนะครับเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวใส่แล้วก็ถอดแล้วก็ใส่ให้ดูนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ อ่ะใกล้ๆรวดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้สปริงนะครับ มีคนถามนะครับ เราตอบให้นะครับเพื่อนๆตรงนี้มี mark นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เพื่อนจะเห็น mark จุดนะครับนี่จุดตรงปลายนิ้วนะครับจะมี mark อยู่นะครับ เนี่ยจุดตรงจุดนะครับ mark นะครับ เนี่ยวิธีใส่ก็ ตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับเกี่ยวข้างล่างครับเกี่ยวข้างล่างนะครับ เนี่ยนะครับสปริงสปริงจะเกี่ยวตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับ เกี่ยวลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับเกี่ยวลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับ อ่ะใส่ตรงนี้เข้าไปก่อน นะครับอ่าไม่ตรงครับ นี่นะครับ ก็ ใส่ไม่ยากหรอกนะครับเพื่อนๆแต่ขอ ใช้ความระมัดระวังเน้นความปลอดภัยนะครับ อันตรายเหมือนกันเด้อถ้าสปริงดีดนะครับ มือขาดได้เด้อ นะครับ นี่นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับใส่สปริงนะครับใส่บูทเข้าไป นะครับ อ่านะครับบูทบางรุ่นอาจจะมีร่องอาจจะมีร่องสำหรับสปริงนะครับบางรุ่นนะ ต้องดูด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ นะครับ ใส่เข้าไปให้ นะครับแค่นี้เองไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ อ่ะแต่ปัญหามันอยู่ที่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้สกัดตีมา มุนนี่ตีแหลกพี่น้อง นะครับ สอสกัดยานยนต์มาแล้ว นะครับผมไม่รู้จะเอาออกได้ไหม นะครับ อ่ะนะครับ อันนี้เป็น ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองเด้อเพื่อนๆ ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับ สร้างเองนะครับทุกตัวนะครับสร้างเองหมดเลยนะครับไม่ซื้อหรอก ซื้อมาแล้วมีคนยืมยืมไปแล้วมันหายครับ ถ้าไม่หายก็หักกลับมาครับสร้างเองเลยนะครับเคยซื้อแล้วมันหายนะครับ แบบนี้ถึงจะไม่มีคนยืมนะครับเพื่อนๆ นะครับ <laughs> เอามาดีหลายมูก็ยืมครับพี่น้องนะครับใครแน่แต่แบบนี้แหละนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมายิงออกกันนะครับ แสดงว่าไม่มีตัวล็อกข้างในด้วยนี่นะครับ แสดงว่าไม่มีตัวล็อก นะครับ ปกติมันจะต้องมีตัวพับล็อกก่อนนะครับวันนี้สามารถยิงออกได้เลย นะครับนั่นหมายความว่าตัวล็อกหายนะครับ ยกชุดออกมาเรียบร้อยนะครับ เสาเสวไปหมดเลยนะครับ หลวมหมดเลยคอนหมดเลยนะครับชุดนี้ นะครับเพื่อนๆ นี่ไงคลัตช์ก็หมดนะครับ พังไปหมดเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหม คลัตช์หมดเลยนี่นะครับ ชามตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับพังทั้งหมดเลยนะครับ ชุดวันเบไม่มีปัญหานะครับ อ่าชุดวันเบไม่มีปัญหาชาม ชามก็สึกจริงๆก็ควรจะเปลี่ยนชามด้วยแหละแต่งบลูกค้าจะมีไหมนะครับชามสึกลายนะครับเป็นร่องลึกเลย นะครับแต่ไม่รู้ลูกค้ายังมีงบไหมนะครับแต่ที่แน่ๆคลัตช์ลื่นคลัตช์ร่อนไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อ่า นะครับ อ่ะนะครับสาเหตุก็เกิดมาจากสปริงครัชก้อนขาดนะครับเพื่อนๆนะครับเอาไปใส่ละสปริงผมพี่น้องนะครับ สปริงอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ขาดทั้งสามตัวเลยมันไปคัดล็อกนะครับ อ่า ยางกระแทกคลัตช์แตกออกหมดเลยนะครับ อ่ะในชุดนี้นะครับมีขายนะครับ ขายยกชุดอ่ะซื้อมายกชุดเลยจะดีกว่า นะครับ เอาเมื่อกี้ผมลืมไปนะครับในชุดนี้นะครับในชุดนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับชุดกลไกกดคลัตช์นะครับอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะครับสปริงนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับลูกปืนสามเมตรอยู่ไสวะ อยู่ไสวะอยู่ไสวะอยู่ไหนหนอ นี่นะครับ ใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่แหละนะครับคือชุดชุดกดคลัตช์นะครับ ชุดกดคลัตช์นะครับ ในส่วนของชุดตั้งคลัตช์ก็อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับน็อตตั้งอยู่ข้างนอกนะครับน็อตตั้งคลัตช์นะครับ เอานะครับ เป็นแนวทางเด้อเพื่อนๆนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นอาการของ อ่ารถเข้าเกียร์กระโดดดับนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับรถมีคลัตช์นะครับจาก Nova สี่เกียร์ไม่มีคลัตช์นะครับ ถ้าจะออกตัวนะครับออกตัวตรงนี้ผู้เข็นไห่ก่อนแหละครับพี่น้องเข็นรถเคลื่อนที่ไปนะครับถึงจะไปต่อได้นะครับถ้าเบรกเมื่อไหร่นะครับกระตุกดับนะครับ มันเกิดมาจากนั้นนะครับสปริงทั้งสามตัวเมื่อกี้อยู่ใส่ว่าอยู่ใส่นอ นี่นะครับสปริงขาดนะครับ สปริงขาดมันมาล็อกกับตรงนี้ไง นะครับเพื่อนๆมาล็อกกับชุดคลัตช์นะครับ พอมาล็อกกับชุดคลัตช์แล้วมันก็กลายเป็นลักษณะเหมือนรถคลัตช์มือนะครับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้ ไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถหมุนเดินหน้าหรือถอยหลังได้นะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้เคสนี้นะครับก็คงต้องคุยกับลูกค้านะครับชุดคลัตช์พังทั้งหมดนะครับชุดคลัตช์พังทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่งานเล็กแล้วนะครับงานใหญ่ด้วยนะครับ ต้องคุยกับลูกค้านะครับสำหรับครัชก้อนตรงนี้ก็แพงด้วยนะ นะครับ เสามันคอนด้วยมันต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แค่สปริงขาดแล้วนะครับ คลัตช์ก็หมดนะครับคลัตช์ก็หมดนี่นะครับไม่มีร่องมีรอยเลยนะครับ คลัตช์ก็หมดนะครับเพื่อนๆเอ้านะครับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมเด้อนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เรามาประกอบกันนะครับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ